ท่านผู้ชมครับขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตมาถึงยังบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแล้วนะครับโดยจะยังได้เสด็จเข้าที่พระพลาที่ประทับณมณฑลพิธีเพื่อทรงเป็นองค์ประธานในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญในวันนี้ครับ
นายกรัฐมนตรีผู้เกล้า ด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ทรงรับการถวายความเคารพนะคะจากนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ซึ่งฤกษ์สำหรับพิธีไถหว่านจะอยู่ในระหว่างเวลา 8:09 น.ถึง 18:39 น.ค่ะ
ขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับยังพระพลาที่ประทับนะครับในมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแล้วนะครับ และในขณะนี้นะครับนายประยูร อินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งทำหน้าที่เป็นพระยาแรกนาครับได้ยาตราพร้อมกับเทพีออกจากบริเวณโรงพิธีพราหมณ์นะครับโดยมีราชบัณฑิตและพราหมณ์ ยาตรานำผ่านพระพลาหน้าพระที่นั่งครับ และขั้นตอนหลังจากนี้พระยาแรกนาจะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายบังคม ก่อนที่จะไปยังลานแรกนาประกอบพิธีต่อไปครับ
ซึ่งฤกษ์สำหรับพิธีไถหว่านนะคะ จะอยู่ในระหว่างเวลา 8 นาฬิกา 9 นาทีถึง 8 นาฬิกา 39 นาทีค่ะ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะได้มีพิธีไถหว่านตามฤกษ์งามที่ได้มีการกำหนดเอาไว้นะคะ
ครับ และขณะนี้นายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งทำหน้าที่เป็นพระยาแรกนาในวันนี้ครับ ได้เข้าเฝ้าถวายบังคมครับ
หลังจากที่พระยาแรกนานะคะ ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายบังคมแล้วค่ะ หลังจากนี้ก็จะมีการนำขบวนนะคะ ไปยังลานแรกนา
ครับ
เพื่อประกอบพระราชพิธีต่อไปนะคะ โดยเจ้าพนักงานก็มีการจูงโค